ในส่วนของตำรวจไซเบอร์ค่ะ สามารถรวบผู้เข้าร่วมขบวนการในการหลอกให้ผู้สูงอายุลงทุนเป็นหุ้นคริปโต เขาบอกว่ามูลค่าความเสียหายกว่า สองล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ คดีนี้ค่ะสืบเนื่องมาจากว่าผู้เสียหายเขาได้รับการติดต่อชักชวนให้มีการลงทุน ซื้อขายหุ้นคริปโตทางเว็บไซต์หนึ่งค่ะ อ้างตัวเองว่าเป็นบริษัทฟีโมมีนา คนร้ายเนี่ยเขาอาศัยว่าเหยื่อเนี่ยเป็นผู้สูงอายุ แล้วก็ทราบมาด้วยว่าเหยื่อนั้นมีเงินเก็บจำนวนมากก็เลยชักชวนให้มามาร่วมลงทุนกับเขาเลย
ค่ะ อืม
โดยกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ เขามองว่ามันจะหลอกง่าย กลายเป็นว่าพอไม่มีลูกหลานขึ้นมา ไม่มีญาติอยู่ใกล้ชิด ก็ไม่มีใครคอยมาตรวจสอบข้อมูลให้ไงผู้เสียหายก็มีสิทธิ์ที่จะหลงเชื่อเขา
ค่ะ
แล้วก็ไปร่วมลงทุนด้วย ปรากฏว่าผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้สูงอายุค่ะ ก็เชื่อแบบนั้นไปร่วมลงทุนหุ้นคริปโต ซื้อขายคริปโตกับเขาด้วย มูลค่าความเสียหายกว่า สองล้านบาทนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงมีการขยายผลค่ะ ในการจับกลุ่มผู้เข้าร่วมขบวนการ เป็นนางสาวสุภาเบื้องต้น ได้มีการแจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จและมีการเปิดหรือยินยอมให้บุคคลอื่น ใช้บัญชีเงินฝากบัตรอิเล็กทรอนิกส์ ทางนี้ค่ะตำรวจไซเบอร์จึงขอเตือนพี่น้องประชาชนเลยไม่ว่าช่วงวัยใดค่ะ ทุกช่วงวัยนะคะ อย่าหลงเชื่อใครชักชวนให้ลงทุนคุณป้าย โทรมาส่ง เอส เอ็ม เอส มา
ค่ะให้กดลิงก์
บอกว่า กดลิงก์ไปอยู่ในไลน์กลุ่มของเขาชักชวนให้ลงทุนโดยลำพัง
อืม
โดยเฉพาะการชักชวนผ่านทางโลกออนไลน์เขาบอกว่าไม่ควรโดยเด็ดขาดนะคะเพราะว่าบุคคลพวกนี้เราไม่เคยพบหน้ากันมาก่อน ถือว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงมาก เพราะว่าไม่มีอะไรรับรองเลยว่าเราจะเชื่อถือคนนั้นๆได้
ค่ะ
ตำรวจฝากไว้ให้คิดด้วย รู้หน้าไม่รู้ใจ ยิ่งไม่รู้หน้ายิ่งหนักใจด้วย อันนี้จำให้ขึ้นใจค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันว่ากลุ่มมิจฉาชีพจะเข้ามาหลอกลวงเรากลายเป็นเหยื่อไปได้ค่ะ